สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาทำอาหารอีกแล้วค่ะ และเมนูวันนี้นะคะก็คือชาบูหม่าล่าค่ะ อยากจะบอกว่าทำง่ายมากนะคะ เราแค่เตรียมส่วนผสมเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเรามีชูกินี่ผักกาดขาว หัวหอม เห็ดหอม ข้าวโพด กระเทียมแล้วก็แครอทนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือหมูสไลด์นั่นเองค่ะ เมื่อส่วนผสมพร้อมนะคะ ก็เทน้ำตั้งไฟค่ะ และนี่ค่ะไฮไลท์ของเรา มันคือซอสหม่าล่านั่นเองค่ะ นี่นะคะเราสั่งซื้อมาจาก Shopee ค่ะ แต่ว่าวันนั้นไปเดินที่แมคโครนะคะ ก็เห็นเขาขายอยู่เหมือนกันค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย เราเทส่วนที่มันเป็นน้ำมันออกนะคะ เหลือแต่ส่วนที่เป็นหม่าล่าค่ะ พอรู้สึกว่าครั้งก่อนที่ทำมันมันมาก ตัวนี้นะคะเขามีหลายสูตรมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นซุปเนื้อนั่นเองค่ะ รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องเติมอะไรเลย แค่สุกก็ทานได้เลยค่ะ